เพิ่งจะลงมาดู น้อยหนาหนังค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ต้องเก็บแล้วใช่ไหมเพื่อนๆไม่มีเวลาห่อแล้วจ้ะ เพื่อนขา จ้ะเก็บแล้วนะคะอย่างนี้ต้องเก็บใช่ไหมคะ เพื่อนคะ อืม ไม่ได้ลงมาดูเลยค่ะ เพื่อน พอมาดูทีก็สุกแล้วดีนะ ถ้าสุกแล้วอันคุณนก ก็ต้องมาเก็บของยาย <laughs> พอดีทัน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 ค่ะ แบ่งไว้ให้กินอยู่เด้อน้องนกเด้อ มีหลายต้นอยู่ลูก นี่ยายยายเอาไปก่อนนะ บุกเองกินเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ผู้ใดอยากมากินก็มาได้ ว่าอึดว่าอยากจ้ะ เบิ่งแม่จ้ะเพื่อนๆค่ะ ยายบอกมาเบิ่งตั้งไม่ใช่เป็นเดือนติรู้อยู่จ้ะว่า อันลูกดกเด้อเพื่อนๆสันดอก อันเห็นแต่เพื่อนว่าป้าหน่อยนาน่ะ หลายแท้พะนะ จ้าเพื่อนๆปลูกเองกินเองเนาะ ลูกนี้เอาไปให้นก เพื่อน ลงไปข้างล่างก็จะมีอีกนะคะ จ้ะนี่ค่ะเพื่อนคะ น้องหมามาเป็นเพื่อน นี่นี่ป่าข้าวโพดของคนอื่นเขาไม่ใช่ของยาย คนไปหาหน่อไม้บนภูนี้ได้เยอะแยะเลยจ้ะ จ้ะ ยายก็อยู่แต่ ในสวนตัวเองนี่แหละเพื่อนๆแม่เบื้องต้นนี่แม่แหละเพื่อนๆค่ะ เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า แม่ เก็บเปิดป่ะล่ะเนี่ยเพื่อนๆมีหน้าพ่อตาบอกว่าไปเก็บอันหน่อยหนาแน่มันดกพะนะ กูด่ะเพื่อนๆค่ะ พ่อตาเขาใส่อัน ขี้ไก่ไม่มีเคมีนะคะเพื่อนๆน้อยน้อยหน่ายยายออร์แกนิกนะ มีแต่ใส่ขี้ไก่แกบค่ะเพื่อนๆค่ะ ปนันเพื่อนกัน ใหญ่ใหญ่ห้องกินอยู่จ้ะ สงสัยจะต้องเก็บไปหมดนู่นนู่นได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆจ้ะ แซวซาจ้ะในสวนยายมีแต่นก <laughs> นั้นข้างล่างข้างล่างก็เป็นป่า เป็นป่าใช้สอยเป็นป่าที่ยายเก็บไว้นะคะเพื่อนๆ อืมอันนี้ยายลงมาข้างล่างก็จะใกล้ภูเขาหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ใกล้ค่ะ นี่ก็ใกล้ภูเขาลูกนี้นะจ๊ะ ยายมาเก็บน้อยหนานะเพื่อนๆนะ อืม บรรยากาศเก็บน้อยหนานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปยายนะคะเพื่อนๆวิถีชีวิตชาวบ้านจ้า